ชื่นใจชื่นใจ เอาเลยครับลุยกันต่อดีกว่านะครับ My Style My MTV by Toyota นะฮะตอนนี้ถึงเวลาที่แฟนคลับรอคอยแล้วครับพี่นิกกี้ครับ
ใช่แล้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ เกมของเราชื่อว่า ดื่มน้ำสามหนุ่ม
โอ้โห
เฮ้ยชื่อชื่อโอเค
ชื่อโอเคนะเนี่ย
ชื่อโอเคเลย
นะครับ
ครับ
เห็นไหม
นี่คืออุปกรณ์การเล่นเกมนะครับ
เกมอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
นี่
อันนี้เป็นแนว auto-erotic หรือเปล่าครับ
ยัง
ใช่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
เฮ้ย
นั่นเขาตายไปแล้ว
อันนี้แหละดูน่ากลัว
ครับ
ไม่ดีนะครับ
นะพี่ภูมิ
ครับ
คือ
อุปกรณ์เนี่ยจะดูน่ากลัวนะครับคล้ายๆกับว่าโละมาจากฉากหนังญี่ปุ่น
เออ
ครับ ก็ไม่ต่างกับผมเลยนะครับ
ครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
คือมันจะถูกนะแล้วไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวจะให้พี่นิกกี้แสดงให้ดูนะครับ
ได้ครับ
อ่าพี่นิกกี้ เอานี่คาดคาดปากไว้อย่างนี้
ยัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
อันนี้เป็น
พี่ภูมินี่เล่นดูหน้าตาคุณนิกกี้ด้วยฮะ
เออ
ฮะ
เข็มขัดเอาไว้คาดเอวนะครับ
คาดเอวครับ
ฮะ
เราจะให้น้องๆขึ้นมาสามคนนะครับเอาเข็มขัดคาดเอวไว้แล้วก็พี่ๆนะครับจากบ้านเอฟคาดเอวไว้สามคนนะฮะ
ฮะ
นี่ครับ จะมีการผลัดกันนะครับแย่งดูดน้ำนะครับ คือน้องๆสามคนที่ถูกคาดเอวไว้เนี่ยต้องพยายามก้าวมาดูดน้ำตรงนี้
ขณะอีกฝั่งหนึ่งกำลังดื่ม
อืม
ส่วนพี่ๆเขาจะชักเอาไว้นะครับ
จะชักเอาไว้
ชักไว้
ครับ
ปั๊บปั๊บ
มีมีทั้ง
ใช้คำว่าใช้คำว่าดึงดีกว่าพี่
ปั๊บ
ครับ
ดึงดึงดีกว่าอย่าอย่าชักครับ
เออดี มีทั้งการชักและดูดน้ำนี่ดูไม่ดี
ครับมันแย่
ครับ
นะครับ
แล้วครับ
พี่ๆเขาจะดึงเอาไว้
ครับดึงครับ
เราก็ต้องพยายามตะเกียกตะกายนะครับ
เออเออ
อ๋อเออเออ
เพื่อจะมาดูดดื่ม
ดูดดื่มครับ
ฮะ
เราจะแข่งกันสามทีทีมละสิบวินาที
ฮะ ฮะ
ใครสามารถดูดปริมาณน้ำลดได้มากที่สุดชนะไป วันนี้ผู้ชนะนะครับทางโตโยต้าจะแจกโตโยต้าแคมรี่ให้หนึ่งคันครับ
จริงเปล่าพี่ ขนาดนั้น
นะฮะคันแค่นี้นะ
โมเดลไปก่อน
ติดอยู่กับพวงกุญแจ
เออครับ
นะครับ โอเคครับเอางี้หนุ่มๆเดี๋ยวพี่จะจัดหาสาวๆน่ารักน่ารักมาแข่งด้วยได้ไหม
ได้ครับ
เมื่อกี้
เอาแบบ
รออยู่
เรารู้เรารู้สเปคเขาแล้วไง
ดีไหม
สาวๆนะพี่นะขอขอสาวๆนะ
นะ
โอเค
นะครับ
อย่าพลาดนะพี่นะ
ไม่พลาดไม่พลาด
พี่ดูดีๆ
ขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟันเลยนะฮะ
โอ
โอ้โห้
ยงานละเอียด
มา
เอ้ามาต้องเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนสาวๆคนไหนอยากขึ้นมาเล่นเกมชูมือขึ้นขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โห เลือกถูกไหมเนี่ยพี่พงษ์
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วนี่
ที่ยกที่ยกมานี่ขาวทุกคนเลยนะ
ใช่
อ่า
ผมขาวหมดเลยทุกคนเลย
อะไรขาวใช่ ยังนะครับพี่จะเลือกตามเสียงก่อนนี่น้องคนนี้เมื่อกี้ยกมือสูงสุดเสียงดังสุดนะครับ
ฮะ
หน้าขาวแต่วงจักรแลดำดำ
เอาเห็นขนาดนั้น
เอ้ามานี่ตัวเล็กนี่อ่า
นี่
อ่าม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 า
อนาคตไกลครับเด็กไทยอนาคตไกล
อ่านี่เป็นไงนี่ อ่าเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย
มีคน มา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 
ได้แล้วหนึ่งคน <laughs> ได้เลยค่ะ
นะคะ
มา
นักศึกษาครับนักศึกษา
โอ้โห
ฮะ
นักเรียนนักเรียน
คนอะไรวะตัวสูงเท่าถังแก๊ส
นี่ถามจริงไปโหลดที่ไหนมาเนี่ย
นะ นะ
ชอบขับรถโหลดด้วยเนี่ย
โอ้โห นี่
อ้าวเป็นใบด้วย
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝน
น้องฝนนะครับ
มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
อย่า
อยากอยากมีแฟนเป็นนักร้องไหม
มียังมีมีแฟนยังมีแฟนยังมีแฟนยัง
ยังค่ะ
โอ้เห็นหน้าแล้วไม่แปลกใจเลย
อย่าว่าเลยพี่
ฮะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสวยหลบใน
ไม่ใช่เขาน่ารักจนไม่มีใครกล้าจีบไง
พี่เคยเห็นไหมถ้าถอดแว่นปุ๊บโอ้โหเอ็กโคตร
ยังไง ถ้าแกเตี้ยกว่านี้หน่อยแกจะเริ่มเหม็นเท้าตัวเองแล้วรู้ไหม นะครับ
เลิกว่าเขาได้แล้ว
นี่ เอางี้เอางี้เมื่อกี้โปรดิวเซอร์บอกว่าน้องเขาเนี่ยน่ารักแต่ว่าตัวเล็กไม่มีแรงหรอกเพราะฉะนั้นเราขึ้นมาให้พี่ตุ้ยกอดทีนึง
โอ้โห โอ้โห
โอ้
แล้วแล้วเดี๋ยว
พี่
แค่นี้ก็ตายตา
โรงเรียนอะไรเนี่ยโรงเรียนอะไรเนี่ย
ครับ
บอบลอ
อย่าไปมองนมเขาน้องเขาสิ
ผมไม่ได้มองนม ผมมองตัวอักษร
ชอบหลอกชอบหลอกหลอกมองนมผู้หญิงใช่ไหมเนี่ยไหนโรงเรียนแล้วดูดิ
อันนี้ขนาดใส่
โรงเรียนอะไร
โอ้
แว่นแล้วยังเห็นเลยเหรอเนี่ย ไม่ดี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 
เออไม่ดีไม่ดี
โรงเรียนอะไรคะ
อ่ะ
เบญจมาราชาลัยค่ะ
อ๋
อ่า
อ๋อนะครับโอเค
อเดี๋ยวไว้มีลูกให้ลูกไปเรียนโอเคฮะ
อ่าได้ได้กอดแล้วทีหนึ่งนะครับก็ทีนี้ก็ตายตาหลับแล้วล่ะคืนนี้
อ่ะอ่ะครับผม อ่า
พี่ขอเอาที่แบบว่าหุ่นสูสีหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่นี่
แบบว่าล่ำบึกกว่านี้หน่อย
อ่านะครับ
นะฮะ
อ๋อ
อ้าวข้างๆมาปรบมือปรบ
ไม่ได้ใครที่ไหนเลย
ปรบมือให้กับเพื่อนหน่อยเร็ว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 
อ่า
นั่นแหละอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ตึ้งตึ้งตึ้ง
สูสีเลยนะคนนี้
นะครับ
โอ้โห
ตึ้ง
โอ้โห
ตึ้ง ตึ้ง
เดี๋ยวก่อนชื่อ
นี่
ตึ้ง
อะไรคะชื่ออะไรคะ เปรียวค่ะเปรี้ยวเหรอคะ
เอฟเฟกต์เยอะ
เปรียวค่ะ
โอ้โห
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อเพียว
ค่ะ
เพียวอุ้ยชื่อเหมือนแฟนพี่เลยอะ
เปรียว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปลียว
เปรี้ยว
น้องเปลียวนะฮะปราดเปลียวนี่ปัดเปลียวฮะ
เปรียวนะ
ปราดเปรียว
ตัวเท่ากับลินหุ้ยเลยนะ
เฮ้ย ไม่อันนี้อันนี้เขาแบบว่า
ครับ
หุ่นหลบในเหมือนกัน ฮะ เฮ้ยอย่าไปว่าน้องเขา
พี่ว่ามัน พี่ว่าหุ่นทะลักออกมาข้างนอกเลยนะเนี่ย
ฮะ เนื้อแน่นเนื้อแน่นนะฮะ
นะครับ โอเคครับ